สวัสดีครับ ตั้งท่านอนก็ได้นะ อืม
อืม
อุ้ย สวัสดีครับ กินข้าวครับ
ไม่เห็นกับข้าวเลย ไม่จับตั้งอ่ะ
นี่ดีกว่ามันจะเห็นเต็มจอไง
อืม
เต็มจอดิ
อ๋อ
เห็นอ่ะโอ้
ไม่เอาหลังหันหลังไปเออเอ็นหลังไปอ่ะ
เห็นไหม อ่ะ สวัสดีครับ กินข้าวกันครับ หอยแมงภู่ กับแกงหน่อไม้ครับ ได้ยินไหมเนี่ย กล้องได้ยินป่ะ
ได้ยิน ได้ยิน
มีถั่วกิ้งเฮ้ยถั่วถั่วกิ้งครับ
คั่วกลิ้ง
เออคั่วกิ้ง
คั่วกลิ้งหมู
<laughs> คั่วกิ้งหมู
อืมอะไรวะคั่วกลิ้งบ้า
ก็ไม่ได้ยินเสียง บางถ้วยไม่เลย เนี่ยเออแจ๋วเลยทีนี้ <laughs>
อืม
อันนี้น้ำลำไย
อืม
กินลำไย
น้ำลำไยนะคะ
อืม อืมนี่เห็นได้ชัดแจ๋วเลยทีนี้ บอกนี่บอกกินข้าวครับ กินข้าวกันครับว่าไปตัว
สวัสดีค่ะ กินข้าวมีต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมู คั่วกลิ้งหมู มีหอย นางรม อร่อยนะคะ
ผมยังไม่ได้กินเพราะว่าต้องรอพี่ชายกัน รอพี่ชายเรามาก่อนถึงจะได้กิน นี่ให้แฟนกินก่อน เพราะทำงานเช้าผมไปตอน สายไปเช้าไม่ได้
ไปกี่โมงอะ
เจ็ดโมงอย่างเงี้ย ประมาณเจ็ดโมงเช้า เห็นนั่งกินอย่างนี้อยากให้พ่อให้แม่มานั่งกินด้วยจังเลยเนาะ
อืม
อยู่ห่างไกลจากท่านนะมัน ธรรมดาคนเรามันต้องดิ้นรนอ่ะเนาะ เราเกิดมาไม่เท่ากัน เกิดมาบุญวาสนามันไม่เท่าเทียมกันธรรมดา เราเกิดมาใช้เวรใช้กรรม
อิ่ม
ถ้าอ่านนานๆก็ ดีอยู่นะเพราะว่ามันไอ้นี่นะ อร่อยไหมหอยแมงภู่อร่อย
หอยแมงภู่อร่อยนะคะ
เท่าไหร่
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท ที่ไหนเนี่ย
ตลาดเนี่ย ตลาดแพร่กษานี่ไง
ไหนซื้อตลาดแพร่กษาตอนไหนอ่ะ
เนี่ย
เอ้าตลาดแพร่กษาไหนเนี่ย
เนี่ย
โอ้นี่พุทธศาสตร์สิบห้า
แพร่กษาสิบห้าค่ะ
โอ้ แพร่กษามันอยู่คนนู่นมันคนละนี่นะไปหน่อยก็แพร่กษานี่มันไม่ใช่แล้ว มันเขตแพร่กษาก็จริงอยู่แต่ว่ามันแพร่กษาใหม่มัน นู่นตลาดแพร่กษามันอยู่เส้นโน้น
พูดผิดไปค่ะ ตลาดพฤกษาสิบห้านะคะ
เออซื้ออะไรมากินนะ
หมูมั้ง
โอ้หมูปิ้งยังไม่ชอบกินของแห้งอ่ะ มันกินอะไรกับเขาไม่ได้หรอก ชอบกินของแห้ง ชอบแบบผัดหรืออะไรเงี้ยนะ
ให้ให้ ยังไงเขาให้ดึงอย่างเงี้ยมันจะออก
ดึงอะไร
ดึงไอ้ตรงกลางมันออกไง
หรอมีสูตรการดึงด้วย
อืม
โอ้ เออลมลมตีขึ้น กินข้าวไม่เป็นเวลา หมดแล้วขวดเมื่อกี้เอ้ยหมดแล้ว
หมดแล้ว ทำไมอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร อิ่มแล้วเหรอข้าวอ่ะ
อิ่มแล้ว กินหน่อยเดียว
เขาน่าจะเหนื่อยเขาแหละดูแล้ว
ฮะ
เขาน่าจะเหนื่อยเขาแหละ
อะไร
เขาน่าจะเหนื่อยเขาแหละ
พรุ่งนี้ฝนตกเขาคงไม่เหนื่อยหรอกมั้ง
ไม่รู้ว่า เห็นเออเอยเฉยไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ไม่เหนื่อยหรอกนะ ฝนตก
ทำงานเขาไม่เห็นไอ้นี่เขาปรับตัวแม่นี่เองอ่ะยังไม่ปรับตัวยังไม่ไม่ ยังไม่เข้าใจในการระบบการทำงาน ถ้าเขาเข้าใจระบบการทำงานเรา บาย ก็ไปยืนดูเขาเมื่อวานก่อน
อืม
พักหนึ่งสี่สิบเก้าแล้ว คนพนักงานขับรถไปข้างนอกสามสี่คันเนี่ย เขายังไม่พักยังเดินมาเอาแกลลอน ที่โทรศัพท์โดนเสียที่ว่าเนี่ยโดนล็อกอ่ะ
อืม
สามสี่คันแล้วยัง <laughs> ซื้อน้ำมันไปเติมตัดยาอยู่โอ้โหพี่กูตายแล้ว นี่ต้องดูเวลาหน่อยทำงานอ่ะ รถถึงไม่อยากให้จะให้ใส่นาฬิกาแล้วใส่ไปแล้วก็ถามอ่ะ
อืม
สอบเวลาเขาไม่ตรงเลยทำไงอ่ะ โทรศัพท์มันดูง่ายสุดแล้วเวลา ถ้าอยากจะได้นาฬิกา
ก็ซื้อนาฬิกา
แต่ถ้าถ้าเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยจะดูง่าย
ก็ซื้อแบบนาฬิกาแบบตัวเลขเลย
ก็นั่นแหละตัวเลขเนี่ยถ้าไปเจออย่างนั้นอ่ะ
มีเนี่ย
เขาตอบไม่ได้ รวมถึงไม่อยากให้ใส่ไง
เนี่ยเอาแบบเนี้ยใส่
ตัวเลขอย่าเลยนี่จะดูง่ายเพราะว่าอันนี้มันทุ่มยี่สิบแปดใช่ไหม ทุ่มยี่สิบแปดสามสิบ วิ
นี่สามเอ็ดแล้วเนี่ย นาฬิกานี้มันช้า ช้าไปสามนาที สองนาที
เราต้องต้องทำตั้ง ต้องตั้งเผื่อก่อนหน่อยนึง ฝาก เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าใช้ครีมอะไรที่ลบฝ้าหน้าตรงแก้มอ่ะได้โหนกแก้มอ่ะ ฝ้ามันหนาเหลือเกินใช้ครีมอะไรก็ไม่หายที แม้กระทั่งครีมดังๆก็ไม่หายที
ไอตัว
ฝ้าผมหนามากเลย
ไอตัวนั้นน่ะหายเธอก็ไม่ใช้อ่ะ
ตัวไหน
ที่เป็นหลอดเล็กๆกันอ่ะ ก็จางไปต้องเยอะแล้วเธอก็ไม่ใช้เองอ่ะ
ไอ้ที่มันจางเพราะว่าใช้ไอ้แป้งพม่าช่วยเวลานั้นนะทากลางคืนกลางวันไม่ค่อยได้ทา ฝาก เอฟ ซี ท่านไหนท่านไหนที่รู้ ว่าใช้ไอ้ครีมยี่ห้อไหนอะ แล้วทาแล้วฝ้ามันลบหายจาง ขอแนะนำมาทางไอ้ ช่อง YouTube หน่อยนะครับ อาบน้ำนานนะพี่ชายเรา
นานนานเขาอาบนานพี่ชายเธอ ฉันถึงไม่เกียจรอฉันถึงต้องตื่นก่อนเลยไง อาบอะ ได้ยินเขาเปิดประตูออกมาแล้วแล้วก็มาเข้าห้องน้ำข้างล่าง เกียจรอ อาบนาน
ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับช่อง YouTube ดนสายบรรทุก ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับสิ